สวัสดีค่ะ
ค่ะ
<laughs> มื้อนี้จะไปอันงานสงกรานต์พี่น้อง อันสงกรานต์อยู่ประเทศสโลวีเนียจ้ะไปม่วนนำกันพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวลูกสาวสิใส่ชุดไทยนำเด้อพี่น้องนะไปพ้อกัน ในงานเลยจ้ะกำลังเดินทางไปจ้ะ ต้นไม้ก็กำลังอันผลิใบแล้วพี่น้องกำลังเริ่มเขียวแล้วจ้ะอากาศก็กำลังเริ่มอุ่นแหน่จักหน่อยแต่ว่าเดือนนี้ก็บ่อยากประมาทปานใดพี่น้องหิมะเผื่อหิมะมาอีกแม่จ้าผักก็ยังบ่ทันได้ลงดอกจ้า เนี่ยกำลังเขียวเต็มไปหมดเลยจ้าดอกกำอันใบอ่อนๆกำลังออกมาจ้า สีเขียวเหลืองๆอ่อนๆ ฮอดแล้วจ้าพี่น้อง ตรงนี้ล่ะจ้าอันไปจัดอัน ไทยสงกรานต์จ้าพี่น้องอยู่ประเทศสโลวีเนียจ้ะถึงงานแล้วพี่น้องย่างเข้างานบัดนี้จ้า ย่างเข้างานกันจ้า ลมแห้งอยู่เด้อพี่น้อง อากาศก็เย็นอยู่เด้หนาวอยู่เด้นี่ ป้าสาวน้อยไปแต่งหน้านะ ช่วงนี้แฟนก็เก็บภาพมาฝากพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็เก็บเป็นลายตั้งจ้าบ่บอกเพิ่นเพิ่นก็บ่ถ่ายลายนอนเด้พี่น้องเด้ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงอ่าลำเปิดงานจ้ะแต่ว่าแอนกับอันน้องเอม่าน่ะ ไปอั่นแต่งอันชุดไทยอยู่จ้ะแต่งหน้าอีกอยู่ในห้องจ้ะช่วงนี้ก็เลยบ่ได้อัดไว้ให้เบิ่ง อ้ายแก้มยุ้ยเลาก็เลยอั่นอัดมาฝากจ้ะก็อย่างที่เห็นน่ะจ้ะเป็นแบบตั้งพี่น้อง แต่งเสร็จแล้วพี่น้องเพิ่งออกมาลมก็หนาวหนาวเย็นเย็นพี่น้อง เบอร์อะไรคะ เบอร์สาม <laughs> หนาวมากลมแรงนางงามทุกๆคน <laughs> ของลูกอะลูก เอาใส่คอ เอาใส่คอลูก
Na drugem mestu je Puki z oseminšestdesetimi glasovi.
และหมายเลขสามนะคะที่ได้รับผลโหวตเป็นอันดับที่สามก็คือ หมายเลขหนึ่งน้องเมย่าค่ะ
In na tretjem mestu je Maja z sedeminštiridesetimi glasovi.
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ใครที่มีพวงมาลัยอยู่ในมือนะคะ สามารถนำมาคล้องคอนางงามได้อีกครั้งนะคะ และนี่เป็นรอบสุดท้ายนะคะสำหรับการรับโหวตแล้วค่ะ ฮัลโหล ต่อไปเรามาถึงรอบคำถามนะคะ เพราะว่าสวยค่ะ โหวตนะคะ น้องเอมม่าค่ะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะ รบกวนพี่เอมมอบสายสะพายค่ะ น้องเอมม่าค่ะ ยังไม่รู้เรื่อง Miss Popular Vote ของเรา
ตัดภาพมาที่สามีค่ะกับลูกชายนั่งกินอย่างเดียวค่ะตั้งแต่เริ่มงานย่างร้านแรกจนร้านสุดท้ายกักจ้ะ เสร็จการประกวดแล้วพี่น้อง ทุกคนก็ได้รางวัลกันหมดทุกคนพี่น้องมาม่วนนำกันจ้า ทีนี้ก็ได้เวลากันยาวหน้าฮ้านนะจ้ะพี่น้องหมอลำซิ่งอะจ้า ปีละครั้งพี่น้องได้มาม่วนกันได้มาตุ้มกันจ้าทุกคนก็ทำการทำงานกันหมดจ้าถึงเวลาก็มาม่วนนำกันพี่น้องชาวไทยเนาะจ้าเนาะอยู่ไสก็บ่อันถิ่มกันคนไทย ทีนี้ก่อนกลับบ้านก็พาน้องเอมม่ามาอันสรงน้ำพระจักหน่อยจ้า ก็เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆของน้องครั้งแรกเนาะจ้าเนาะ นางก็ดีใจอยู่ดอกเพิ่นอยากได้ใส่ชุดไทยจ้า อันคลิปนี้แอนก็เอามาฝากส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าแอนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้แอนนำเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า